สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ สิงหาคม กลับมาเจอเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะคู่ที่มั่นใจสุด จัดชุดจัดเดี่ยวของมันต้องมี ค่ำคืนวันอาทิตย์นี้ มีมาฝาก สอง อี พี อี พี ละสองคู่ ก็รวมเป็น สี่ คู่เหมือนเดิม นะ คัดเฉพาะตัวเน้นๆมา สี่ คู่ อี พี ละสองคู่นะ และตอนนี้ท่านกำลังอยู่ที่ อี พี หนึ่ง สองคู่ ลิวกับนอง ในลีกเอิงฝรั่งเศส เวสต์แฮมกับเชลซี ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เรามาเริ่มต้นกันที่เกมคู่แรกเลย เช็คข้อมูลสองพูดูแฮนดิแคปลิวกับนอง ศึกลีกเอิงฝรั่งเศสแข่งขันกันตอนหกโมง แข่งขันกันเร็วนะครับสำหรับเกมคู่นี้ ลิวต่อลูกควบ ลิวและนอง จะว่าไปแล้วเนี่ย ภาพรวมของพวกเขาในเรื่องของชั้นทีมเนี่ยก็เป็นลิวที่ดูดีกว่านะ ถ้าจะพูดถึงในหน้ากระดานของลีกเอิงอ่ะ และลิวในบ้านนี่ก็ถือว่า เอ่อ ค่อนข้างจะมีความแข็งแกร่ง ลิวผลงานในช่วงอุ่นเครื่อง ว่ากันตามตรงก็ไม่ถึงกับหวือหวามากมายนัก แต่ก็ไม่ได้ถึงกับขี้ริ้วขี้เหร่อะ แต่สิ่งที่ลิวมีติดตัวมาโดยตลอดเนี่ยก็คือการลงเล่นในบ้าน มีความแข็งแกร่งมากเมื่ออยู่ต่อหน้าแฟนบอลตัวเอง ส่วนเกมแรกเนี่ยลิวก็ออกไปเสมอคู่แข่งมา หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะเสมอนิดไล่ตามตีเสมอนี้ได้ในช่วงท้ายเกมนู่นเนี่ย ก็ถือว่ารอดกลับออกมาแบบมีหนึ่งคะแนนแล้ว ส่วนน้องผลงานในช่วงห้าเกมหลัง รวมอุ่นเครื่องด้วยเนี่ย ต้องบอกว่าไม่ค่อยดีนะ แพ้บ่อย แพ้เยอะ ยังยังดูแพ้ง่าย เป็นทีมขึ้นขึ้นลงลง บางช่วงก็ดี บางช่วงดีก็ดีเลย ในบ้านก็แข็งแกร่ง นอกบ้านก็เอาได้ คือคือแล้วแต่เกมอ่ะ นองเป็นทีมแล้วแต่เกมจริง บางเกมเล่นดีจริง แม้กระทั่งเป็นเกมเยือนเถอะ บางเกมก็เล่นดีแบบ โอ้โห เล่นได้ขนาดนี้เลยเหรอ แต่หมดจะแย่ก็แย่นะ คือไม่รู้ว่าวันนี้นองจะมาแนวไหน จะมาดี ถ้ามาดีริวก็หนักอ่ะ แต่ถ้ามาไม่ดีริวก็สบายเลย แต่ถ้าเอาแบบมั่นใจมั่นใจในความสม่ำเสมอเนี่ย คือมั่นใจริวกับเกมในบ้าน เพราะถ้าเราย้อนดูริวกับเกมในบ้านนี่ต้องบอกเลยว่าช่วงหลังเนี่ย โอ้โห ชนะแบบรัวๆเลย ก็ไม่รู้ว่าเริ่มต้น เริ่มต้นเกมเนี้ย กลับมาเล่นในบ้านในเกมนี้เกมแรกฤดูกาลเนี้ย จะยังร้อนแรงหรือไม่ แต่ราคาก็แพงได้ใจนะ ลูกควบ อย่างไรก็ตามครับ นอกจากข้อมูลพื้นฐานแล้ว เรามาส่องพูลดูแฮนดิแคปจะเป็นอีกหนึ่งคำตอบสำคัญเลย วันนี้เจ้าทั้งห้ารายคาดการมองเกม คู่นี้ไว้อย่างไรครับ ปรากฏว่า เจ้ายังคงเชื่อใจริวในบ้านนะ อย่างน้อย สี่จากห้าเจ้าใหญ่ เชื่อใจริวปรับราคาลดลง และโอกาสเสมอ สี่จากห้าเจ้าใหญ่ปรับราคาเพิ่มขึ้น และสี่จากห้าเจ้าใหญ่ก็ปรับราคาเพิ่มขึ้นในช่องทีมเยือนด้วย เพราะนั้นบอกเลยพูนี้ยืนอยู่กับริวเจ้าบ้าน แฮนดิแคปในราคาลูกควบของริว ซึ่งดูแพงนะ ต้องยิงเม็ดสองของแถม เพื่อกินเต็มคือต้องมีระยะห่างสองประตูอะแต่เจ้าทั้งห้าราย ยังคงเลือกยืนอยู่กับเจ้าบ้านบอลต่อ ปรับราคาลดลงหมดเลย และในทีมเยือนบอลรองปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลย เพราะฉะนั้นดูจากข้อมูลพื้นฐานแล้ว ดูจากตัวพูตัวจากตัวแฮนดิแคปแล้ว วางใส่ต่อริวครับ วางใส่ต่อริวเป็นทีเด็ดตัวเน้นสุดสิบดาวตัวที่หนึ่งครับ มั่นใจ ชนะแน่นอน ลุ้นเม็ดสองของแถมเพื่อกินเต็ม ซึ่งมีโอกาสกินเต็มสูงมาก แต่ถ้าสมมุติไม่มาเม็ดสอง ท่านต่อเสียแค่หูครับ ถ้าเรามีโอกาสลงทุน ที่เสียแค่ครึ่งเดียว เพื่อแลกจะได้กินเต็มคำผมถือว่าเป็นการลงทุนที่โคตรคุ้มนะ แล้วโคตรน่าลงทุนเลย คือนี่คือตรรกะธรรมดาธรรมดาในการลงทุนเลย ถ้าจะขาดทุนขาดทุนแค่ครึ่งเดียว แต่ถ้าได้ได้ได้เยอะ สมมติมีร้อยหนึ่งเวลาขาดทุนขาดทุนแค่ห้าสิบบาท แต่มีโอกาสกินเต็มร้อยมันน่าลงทุน อยู่ต่อริวครับ เป็นทีเด็ดตัวเน้นสิบดาวตัวที่หนึ่งใน อี พี หนึ่ง นะ อี พี หนึ่งครับคือวันอาทิตย์นะ มาคู่ที่สองใน อี พี หนึ่ง คู่นี้ก็มันหยดเต่งแน่ๆ เช็คข้อมูลดูแฮนดิแคป เวสต์แฮมกับเชลซีครับลอนดอนดาร์บี้แมตช์ ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษแข่งขันกันตอนสี่ทุ่มครึ่ง เชลซีต่อครึ่งลูก แน่นอนเกมคู่นี้ ไม่มีใครปฏิเสธหรอกว่าเชลซีนะมันดูเหนือกว่าใหญ่กว่า แม้จะออกมาเยอะก็ตาม ทั้งตัวกุนซือก็มีชื่อดี ทั้งตัวผู้เล่นที่เสริมทัพเข้ามา ก็เต็มไปด้วยซุปเปอร์สตาร์ ค่าตัวค่าเหนื่อยโอ้โหโคตรแพงระยับเลย คือดูดีกว่าเวสต์แฮมดูดีกว่าจริงๆ เรียกว่าเวสต์แฮมนี่เทียบตำแหน่งต่อตำแหน่งเนี่ยสิบเอ็ดตัวจริงในสนามเนี่ยเชลซี กินขาดกินขาดเลย และ ต้องบอกนะครับว่าทั้งคู่เนี่ย ก็มีหนึ่งคะแนนแรกมาแล้วเหมือนกันนะ เวสต์แฮมเนี่ย สตาร์ทด้วยการ ออกไปเสมอบอร์นมัธ หนึ่งหนึ่ง ส่วนเชลซีก็สตาร์ทด้วยการเปิดบ้านเสมอลิเวอร์พูล หนึ่งหนึ่ง แล้วเกมนั้นเชลซีก็เล่นดีนะแต่ว่ายังทำอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอัน อย่างไรก็ตามครับเกมนี้เนี่ย มันเล่นในถิ่นเวสต์แฮม ซึ่งถ้าเราไปดูผลงานแบบเกลี่ยเย่าเยือนนะจะเห็นว่าเชลซีมันดูดีกว่าเวสต์แฮม มันชนะได้บ่อย แต่ถ้าเราดูเฉพาะ เกมที่เชลซีต้องออกไปเยือนเวสต์แฮมเนี่ย ในห้าครั้งหลังสุดเลยต้องบอกเลยว่านี่คืองานโคตรยากโคตรเหนื่อยของเชลซี พอห้าเกมหลังสุดที่เชลซีไปเยือนสนามของเวสต์แฮม ปรากฏว่าชนะได้แค่หนึ่งเกมเท่านั้น และก็ชนะแบบเบียดเบียด หนึ่งศูนย์ ด้วย ส่วนที่เหลือพวกเขา เสมอสองแพ้สองเสมอสองแพ้สองนะ นั่นหมายความว่า เวสต์แฮมมักจะทำได้ดีกว่าในเชิงการลงทุนเลยนะ เมื่อเปิดบ้านเจอกับเชลซีนี่ต้องบอกอย่างนี้เลยนะ แม้ผลงานโดยรวมแม้โดยโดยอย่างอื่นมันดูรองหมดเลยอะดูเป็นรองหมดเลยแต่ไม่รู้ทำไมอะ เวสต์แฮมเวลาเปิดบ้านเล่นกับเชลซีมันมักจะเล่นดี และประกอบกับสิ่งที่เรารู้กันเป็นอย่างดีว่าตอนนี้เชลซีแม้ขุมกำลังมันจะแบบ มโหฬารอะแต่ความลงตัวมันยังน้อย เพราะฉะนั้นนี่น่าจะเป็นโอกาสอันดีของเวสต์แฮมในการสู้กับเชลซีนะ กลายเป็นทีมใหญ่เจอทีมเล็กที่ไม่ง่ายเลยเกมนี้ ราคาครึ่งลูก ต้องบอกนะครับว่า ได้เต็มก็เสียเต็มครับเกมนี้ อย่างไรก็ตามครับเราดูข้อมูลพื้นฐานไปแล้วเราพูดถึงข้อมูลพื้นฐานกันคุยกันแล้ว เรามาดูในส่วนของตัวพูตัวแฮนดิแคป จากเจ้าทั้งห้าราย ปรากฏว่ามันเน้นเจ้าทั้งห้าราย เลือกยืนอยู่กับเวสต์แฮมปรับราคาลดลงทั้งหมดเลยนะ ห้ารายปรับราคาลดลงครบถ้วน และ ในขณะที่ ช่องเจ้าบ้านปรับลดลงทั้งหมด ช่องทีมเยือนเชลซีทีมใหญ่กลับปรับเพิ่มขึ้นทั้งหมด ไว้ใจเวสต์แฮมเจ้าบ้านแต่ไม่ไว้ใจเชลซีทีมเยือนในขณะที่โอกาสเสมอก็ดูจะจี๊ดจ๊าด เพราะสี่จากห้าเจ้าใหญ่ปรับราคาลดลง ตัวแฮนดิแคปเป็นครึ่งลูกของเชลซีก็เป็นครึ่งลูกลบห้า และเจ้าสี่จากห้าราย ก็ปรับราคาลดลงในช่องเจ้าบ้านบอลรองและสี่จากห้ารายเดียวกันก็ปรับเพิ่มขึ้นในช่องทีมเยือนบอลต่อ เพราะฉะนั้นบอกเลยครับว่าพูมันชี้แฮนดิแคปมันก็ชี้ แล้วมันก็เลือกไปในทิศทางเดียวกันกับสถิติที่ผมกล่าวอ้างเมื่อสักครู่ คือมันวิ่งเข้าหาเจ้าบ้านเวสต์แฮม ราคามันก็ไม่ได้แพง คือปกติถ้าเราจะว่ากันตามตรงเนี่ยเชลซีไม่ควรต่อเวสต์แฮมแค่ครึ่งลูกหรอก ถ้ามองถึงชื่อชั้นทีมนะ เกรดเกรดทีมเกรดผู้เล่นอ่ะ มันน่าจะไปไกลได้ถึงครึ่งควบลูกหนึ่งลูกเลยด้วยซ้ำ แต่มันมีแค่นี้ พูลกับแฮนดิแคปยังยืนอยู่กับบอลรองเลย เพราะฉะนั้น รวมกันแล้วทั้งข้อมูลพื้นฐานทั้งพูลและแฮนดิแคป สวนรองเวสต์แฮมครับ สวนรองเวสต์แฮม เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุดสิบดาวตัวที่สองใน อี พี หนึ่ง ประจำค่ำคืนวันอาทิตย์นี้ เวสต์แฮมไม่แพ้เป็นพื้น เพราะฉะนั้นสรุปเลย อี พี หนึ่ง สองคู่ ในศึกลีกเอิงให้อยู่ต่อริวที่เจอกับนอง ราคาลูกควบ ชนะแน่ ไม่ลุ้นไปสองของแถม ถ้าได้กินเต็ม ถ้าไม่ได้เสียครึ่ง และมาสวนรองเวสต์แฮมไม่แพ้เป็นพื้นที่เจอเชลซี ส่วนท่านใดยังไม่ได้ฟัง อี พี สอง อีกสองคู่ รบกวนติดตามด้วยนะครับ ขอบพระคุณมาก สวัสดี